ควงสาวผมทองหวานที่เกาหลีเกรทวรินทรหัวใจสีชมพูเปิดตัวสาวสวยจับมือแน่นไม่ปล่อยมีเวลาว่างพาคุณแม่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันสองคนแม่ลูกสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรล่าสุด แปด มีนาคมเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ยืนจับมือกันแน่นกลางฮงแดทริปนี้บอกเลยว่าคุณแม่แฮปปี้สุดๆดูได้จากรอยยิ้มสำหรับโพสต์นี้เกรทได้เขียนแคปชั่นว่าฮงแดแม่ชอบมากฉันเลยมีความสุขไปด้วยหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมายไม่ว่าจะเป็นน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะน่ารักยิ้มตามแบบตาหยีเลยค่ะรักนะคะออมมากุ้งแต่งตัวแบบสาวเกาหลีสวยเลยหูยน่ารักแม่ดูมีความสุขมากๆเลยแม่กุ้งสวยเฮียหล่อวิวสวยเขาหมดทุกอย่างหล่อเท่สุดๆเลยค่ะพี่เกรทเจกุ้งสวยสวยสวยทำเอาพระเอกซุปตาเกรทวรินทรปัญหาการถึงกับเก็บอาการเขินเอาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวหลังถูกจ่อไมค์ถามถึงประเด็นที่แจ็คกี้แชคลินมินได้ออกมาเคลียร์สถานะของตัวเองแบบชัดๆชัวร์ๆว่าโสดสนิทแถมยังยกให้เจ้าตัวเป็นหนุ่มในสเปคอันดับหนึ่งตลอดกาลซึ่งงานนี้นอกจากเกรทวรินทรจะตอบกลับแบบเขินๆด้วยการเอ่ยปากชมนางเอกรุ่นน้องออกสื่อว่าน่ารักแล้วเจ้าตัวก็ยังได้พูดถึง status หัวใจของตัวเองด้วยเช่นกันพร้อมกับยืนยันว่าถึงแม้จะโสดแต่ไม่ได้เหงาแน่นอนล่าสุดแจ็คกี้เขา confirm แล้วว่ายังโสดและข่าวที่ออกมาว่าเขามีแฟนแล้วเรื่องนั้นก็ไม่เป็นความจริงอ๋อเพิ่งรู้เรื่องเมื่อกี้เลยเพิ่งรู้เลยครับว่าเขาเป็นข่าวแต่ว่าไม่มีอะไรเขายังยืนยันด้วยนะว่าเราคือสเปคต้นแบบคล้ำๆดำแดดโอ้โหน่ารักจริงๆเลยขอบคุณมากเขาพูดเหมือนว่าเขาไม่สบายใจนะที่มีข่าวนี้คล้ายๆว่าเป็นห่วงความรู้สึกเราพวกเราก็บิ้วเก่งจริงๆเลยนะเราคือใช่เลยใช่ไหมสูงคล้ำดำแดดมันใช่ผมหมดเลยรู้สึกยังไงบ้างที่เรายังเป็นที่หนึ่งในใจเขาดีใจครับดีใจเพื่อนโสดยาวขนาดนี้ปีนี้จะหาแฟนให้เพื่อนจริงจังเลยไหมเขาหาของเขาเองได้ผมรู้จักเขามานานคือเขาเป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมดูแลใครเขาก็จะขออยู่อย่างนี้ไปก่อนจริงๆผมต้องขอบคุณนะครับที่ทุกคนกลัวผมเหงาขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แต่ว่าผมไม่ได้เหงาครับผมมีความสุข